เทคนิคการขายของใน ไอ จี ให้ปังสุดๆไปเลย สวัสดีทุกๆคนด้วยครับ วันนี้นะครับก็จะมาบอกเทคนิคนะครับในการขายของใน ไอ จี ให้ปังสุดๆไปเลยครับ เราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับว่าอะไรนะครับที่ทำให้คนบางคนเนี่ยเขาขายของใน Instagram และเขาก็ขายได้ดี เขามีคนทักมาตลอด มีคนมาซื้อสินค้าตลอด นั่นเกิดจากอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าเทคนิคการขายของใน ไอ จี ให้ปังนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการตั้งชื่อ ไอ จี นะครับ ไอ จี ที่ผมกล่าวถึงนะครับก็คือ ไอ จี Business นะครับ ก็เป็นอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเราจะทำการขายของหรือเปิดร้านเนี่ยแน่นอนว่าการตั้ง ไอ จี ที่เป็นแบบ Business เนี่ยก็จะมีความที่ในการทำที่ดีกว่าในส่วนของที่เป็นแบบตัวบุคคลนะครับ หรือว่าแบบ Personal เนี่ยบุคคลเนี่ยก็เป็นเหมือนการใช้แบบไลฟ์สไตล์ทั่วไปนะครับ แต่ในที่นี้นะครับก็คือในส่วนของอ่า Instagram ที่เป็นแบบ Business เนี่ยก็เราก็สามารถตั้งชื่อนะครับให้ลูกค้าหรือว่าคนที่จะเข้ามาดูในส่วนร้านค้าหรือสินค้าของเราเนี่ยจดจำได้ง่ายๆนะครับ ก็พยายามตั้งให้สื่อถึงสินค้าของเราก็จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคนก็จะใช้คำที่ค้นหาเหล่านี้แหละครับ ก็ในการค้นหาสิ่งที่เขาต้องการใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดชื่อร้านค้าของเราเนี่ยก็เป็นชื่อที่มันไปตรงกับสิ่งที่เขาค้นหาก็จะดีเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสนะครับในการเข้าถึงผู้ซื้อได้มากขึ้น แล้วก็ง่ายกว่าคนที่ตั้งชื่อแบบยากๆจำยากๆแบบไม่ติดหูเลยนะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเราด้วย อันนี้ก็เป็นเทคนิคแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของการตั้งชื่อนั่นเอง เราไปดูเทคนิคที่สองกันเลยครับ นั่นก็คือใส่ข้อมูลโปรไฟล์ให้ครบถ้วนนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าในโปรไฟล์หรือรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับตัวร้านของเรานะครับ หรือว่าตัวที่เราสร้างขึ้นมา เราจะต้องใส่ให้ครบถ้วนเลยครับ เพราะว่าก็จะเกี่ยวข้องกับความสะดวกในการติดต่อในร้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล เบอร์โทร หรือว่าที่อยู่ อีกอย่างก็คือเป็นเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือด้วย ต้องบอกว่า อัลกอริทึมนะครับของเจ้าตัว Instagram เนี่ยเขาก็จะมองครับว่า ร้านไหนที่มีความน่าเชื่อถือก็จะแบบได้รับการผลักดันให้คนเห็นได้ง่ายกว่านะครับ เพราะบางทีเราเปิดร้านขึ้นมาทำรูปซะสวยเลยนะครับ โพสต์ขายแต่ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย เบอร์โทรก็ไม่มี หรือว่า อีเมลก็ไม่มี หรือแม้แต่สถานที่ที่จะบอกก็ไม่มีแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ทางอัลกอริทึมของทาง Instagram เนี่ยเขาก็มองว่าเอ เราตั้งร้านค้ามาหลอกขายหรือเปล่า บางทีคนโอนเงินไปแล้ว แล้วก็หายไปหรือเปล่า หรือว่าไม่ตอบบล็อกกันไปเลยอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ตรวจสอบไม่ได้ แน่นอนว่าเขาก็ ไม่อยากจะผลักดันนะครับ ให้ร้านค้าที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยให้คนได้เห็นมากขึ้น ดังนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือว่าใส่ข้อมูลหรือว่าอ่า สิ่งที่สำคัญที่เขาบังคับมาหรือว่าแนะนำมาว่าให้พยายามใส่ลงไปนะให้ครบถ้วนนะครับ ลงรายละเอียดให้ครบถ้วนเลย มีช่องทางการติดต่อแบบไหน หรือว่ามีลิงก์ไปสู่เว็บไซต์ หรือว่ามีการเชื่อมต่อกับเพจอะไรเงี้ย โอ้ ยิ่งใส่เยอะ ยิ่งครบ ยิ่งดีที่สุดเลยครับ ตรงนี้แหละครับ ก็จะทำให้อ่ายอดขายปังได้แบบไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ การใส่ข้อมูลให้ครบถ้วน อย่างที่สามนะครับ นั่นก็คือ เราจะต้องตั้งแคปชั่นให้ชัดเจนไปเลยครับ หมายความว่าเวลาเราจะขายอะไรเนี่ย ราคาเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ อ่าเหมาะกับเพศไหน เราต้องใส่ข้อมูลให้ครบครับ อย่าไปเชื่อนะครับว่าการใส่ข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้คนอ่าน อ่าก็พอแล้ว เพราะบางทีบางคนคิดว่าโอ้คนเราไม่ค่อยชอบอ่านอะไรเยอะไม่จริงนะครับ ถ้ายิ่งเราใส่ข้อมูลชัดเจนไปเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่สูงขนาดนี้ต้องเพิ่มอะไรแบบใส่แบบละเอียดยิบไปเลยนะครับ นี่แหละครับจะเป็นสิ่งที่เขามองว่าโอ้ ชัดเจน แบบ ครบถ้วน แล้วก็ ทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยง่ายต่อการตัดสินใจด้วย และอีกอย่างที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือเรื่องของการใส่ในส่วนของอีโมจินะครับ หรือการแสดงอารมณ์ต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ เพราะบางทีคนอ่านแต่ตัว หนังสือเนี่ยเขาก็เหมือนรู้สึกว่า มันดูแข็งๆไปบางทีคนไม่ได้ ชอบอ่านอะไรที่มันยาวๆ หรือติดกันยาวๆ แต่ถ้าเราใช้อีโมจินะครับ หรือภาพแสดงอารมณ์มาคั่นมีรูปนู่นนี่นั่นเข้ามา ก็จะทำให้เป็นการดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้มากขึ้นด้วยนะครับ นี่แหละครับ แคปชั่นที่ชัดเจนใส่ไปเลยครับ มีแคปชั่นมีอะไรดีๆ จัดไปเลยครับ ใส่ให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ก็จะสามารถช่วยให้ คนเข้ามาดูแล้วก็มาสนใจสินค้าเรามากขึ้นด้วยแหละครับ ส่วนต่อไปนะครับที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือ รูปภาพนั่นเอง การลงรูปภาพหรือว่าวิดีโอก็แล้วแต่นะครับ ให้สวยงาม แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่สร้างความสะดุดตาให้กับลูกค้าได้ ร้านเนี่ยบางทีอาจจะขายสินค้าคล้ายๆกันหรือชนิดเดียวกัน แต่ร้านไหนที่ถ่ายภาพให้สะดุดตา ทำให้คนเนี่ยมองเห็น ร้านค้าของเราหรือสินค้าของเราเนี่ยแล้วเกิดความชอบ แน่นอนว่าเขาก็มีโอกาสที่จะซื้อหรือว่าติดต่อมากับร้านเราได้มากกว่าร้านที่ถ่ายรูปไม่สวยหรือจัดองค์ประกอบภาพไม่ดีนะครับ อีกอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือการใส่ตัวอักษรลงไปในภาพนะครับ ใส่แค่พอเหมาะพอนะครับ อย่าไปบดบังตัวสินค้าจนเกินไป ใส่แบบตัวใหญ่บดบังสินค้า อันนี้ก็ทำให้รายละเอียดสินค้านั้นถูกปิดบังลงไป อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ใส่ให้พอเหมาะพอดี แล้วก็จะทำให้เกิดการที่ลูกค้าเนี่ยมองเห็นแล้วก็สะดุดตา แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้ามาซื้อได้ง่ายมากๆเลยครับ ลงรูปสวยๆ จัดแสงจัดไฟจัดองค์ประกอบให้ดี แล้วก็ถ่ายออกมาสวยๆเลยครับ แล้วก็ทำการขายนั่นเอง ส่วนต่อไปนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็เคยบอกในคลิปที่คือเกี่ยวกับการใช้แฮชแท็กไปแล้ว นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการใช้แฮชแท็กครับ เราจะโพสต์ขายอย่างเดียวเนี่ย แน่นอนว่า โอกาสที่คนจะเข้ามาเจอมาเห็นเนี่ยยาก พอสมควรเลยแหละครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะทำการโพสต์ขายนะครับ เราควรติดแฮชแท็กไปด้วยนะครับ มันเป็นเหมือนการโปรโมท ร้านค้าหรือสินค้าของเราใน ไอ จี เนี่ยฟรีเลยนะครับ ก็อย่างที่แนะนำนะครับ เราก็สามารถกดแฮชแท็กขึ้นมาก่อน แล้วก็ไปดูว่าสินค้าของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับสิ่งไหนที่เราอยากจะทำการใส่ลงไปนะครับ เราก็ เราก็จะใส่แฮชแท็กนั้นลงไปนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีการที่คนนะครับเข้ามาพบเจอกับแฮชแท็กตามที่เราใส่ไว้เลยนะครับ ตามสินค้านั้นด้วย บางทีคนต้องการอยากจะซื้อสมมติอยากจะซื้อเสื้อผ้าเด็ก เราก็ใส่แฮชแท็กไปเลยเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าเด็กเล็กอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเกี่ยวข้องตรงนั้นนะครับ แน่นอนว่าเราก็จะไปอยู่ใน ในคำแฮชแท็กที่เขาค้นหานั่นเองนะครับ เราก็ จะมี การเข้าถึงบุคคลได้อีกแบบคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ จากแฮชแท็ก นะครับ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมร้านนะครับ บางร้านเนี่ยเขาถึงมีรูปภาพสวยรายละเอียดชัดเจน แล้วก็ใส่แฮชแท็ก ความสะดวกในการติดต่ออะไรง่ายๆ พวกนี้นะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้มีเทคนิคในการขายให้ปัง ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยครับ ที่อยากจะบอกทุกๆท่านว่าจะจะทำยังไงให้ขายของใน ไอ จี ได้ปังใช่ไหมครับ จริงๆแล้วผมอยากจะยกมาเป็นข้อแรกและข้อที่เป็นหัวใจหลักเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการโปรโมท ไอ จี นะครับ หรือว่าการโปรโมทสินค้าใน Instagram ในบัญชีหรือร้านของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ทำการสอนไปแล้วด้วยนะครับ ว่าเรามีวิธีการตั้งค่าในการโปรโมท ไอ จี แบบไหน อ่า อย่าว่าแต่ ไอ จี เลยครับ ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่าง ไลน์ หรืออะไรต่างๆ ถ้าเรามีเงินในการจ่ายในการโปรโมทได้แน่นอนว่า เขาก็จะเลือกคนที่ จ่ายเงินก่อนนี่แหละครับ ในการที่จะทำให้คนเห็น สินค้าเหล่านั้น ก็ ถ้าเรามีงบถึงนะครับ หรือว่าเราทำหลังบ้านได้ดีแล้วนะครับ เราอยากจะขยายให้คนเข้ามารู้จักร้านของเรา หรือว่าอยากจะขายสินค้าตัวนี้จริงๆนะครับ เราทำ อ่า เขาเรียกว่าทำคอนเทนต์ได้แบบรู้สึกว่ามันจะปังมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำว่าเรายอมโปรโมท ไอ จี นะครับ เพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยได้เข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ โดย เราก็สามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะให้ อ่า สิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยไปสู่กลุ่มเป้าหมายแบบไหน แล้วก็การจัดสรรงบต่างๆในการโปรโมทหรือว่าในช่วงเวลานะครับ ที่เราสามารถกำหนดได้อีกด้วยนะครับ ก็ นี่ก็คือนะครับเทคนิคในการขายของใน ไอ จี ให้ปังสุดๆเลยนะครับ ใครที่ถนัดตรงไหนก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะต้องมีการที่จะ เข้าถึงผู้คนหรือกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นแน่นอนนะครับ จากเทคนิคการขาย ของใน ไอ จี ให้ปังสุดๆไปเลยครับ